สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมนะคะต้อนรับเข้าสู่ MAYA ON TOUR มาแล้วคุณผู้ชมค่ะมาเจอกันนะคะ เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาดีๆแบบนี้นะคะ อยู่กับฝน MAYA HOTNEWS ค่ะ ที่จะนำเรื่องราวนะคะสุด exclusive มาฝากกัน สัมภาษณ์สุด exclusive ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่นะคะ เรานำมาอัปเดตแน่นอนค่ะ วันนี้คุณผู้ชมค่ะเรามีเรื่องราวของน้องๆนะคะที่เป็นนักแสดงนำจากซีรีส์ Boy Love ที่ตอนนี้กระแสมาแรงมาก ตอนนี้คือต้องบอกว่าซีรีส์ Boy Love เยอะมากจริงๆนะคะ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาไปคุยกับใคร ต้องติดตามและไปอัปเดตพร้อมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะวันนี้เนี่ยฝนจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยค่ะกับ 2 นักแสดงหนุ่มนะคะจากซีรีส์ Boy Love นะคะเรื่องพี่จะตีนะเนยนะคะสำหรับน้องเนยและก็พี่ทินี่แหละนะคะ นั่นก็คือหนุ่มต้าและก็หนุ่มบอมนั่นเองค่ะ ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องนี้ค่ะก็เป็นเรื่องราวนะคะซีรีส์ Boy Love นะที่กระแสแรงมากเลย ผลงาน romantic comedy สไตล์ Boy Love เรื่องแรกจาก Broadcast ด้วยนะคะ แน่นอนค่ะวันนี้เราจะพาไปพูดคุยกับ 2 หนุ่มในเรื่องของการทำงาน การทำความรู้จักกันจนถึงวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะคะ และก็ให้พูดถึง character สำหรับน้องเนยและพี่ทิในเรื่องหน่อยว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมต้า อธิวัตน์ครับ
ผมบอม ธนวัฒน์ครับ
จะบอกว่า ซีรีส์พี่จะตีนะเนยสนุกมากครับมัน ผมว่าทุกคนน่าจะชอบครับใช่
ใช่ก็ <laughs> เหมือนกันครับ ผมคิดว่าแบบทุกคนน่าจะแบบชอบซีรีส์พี่จะตีนะเนยเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบ
ใช่
ซีรีส์แนวใหม่แบบใหม่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีแต่แบบ
อืมแปลกใหม่ใช่
ความแปลกเรื่องราวที่แบบโอ้โหมันเป็น romantic comedy ด้วยแหละ
ใช่
เนื้อหามันเลยจะแบบแน่นนิดนึงแล้วก็ผมคิดว่าโชคดีนะที่เราได้มา
ใช่
on กันช่วงปลายปีอ่ะมันก็แบบเป็นช่วงเวลาที่แบบทุกคนเริ่ม chill เริ่ม relax กันแล้วแล้วก็
ใช่
น่าจะแบบมีความสุขเนาะอยู่บ้านก็สามารถดูพี่จะตีนะเนยได้ชิลๆเลย
ใช่ครับ คลายเครียดครับคลายเครียด
ถ้าให้เลือกสิ่งที่ชอบที่สุดในซีรีส์เรื่องนี้คนละหนึ่งเรื่องคืออะไร
อืม ชอบ สร้อยวัดภูครับ ชอบสร้อยวัดภูครับ
อะไรนะ
สร้อยวัดภูครับ
สร้อยวัดพุ
ใช่มันจะเป็นสร้อยวัดภูใช่เพราะมัน คือผมเนยเนี่ยมันอยู่กับวัดภูตั้งแต่เด็กๆคือมันมีเรื่องราวครับมันมีเรื่องราว
อ่า
แล้วคือเนยเนี่ยเขาใส่สร้อยวัดภูตลอดก็เลยแบบชอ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 บ
จบเรื่องนี้คนอาจจะต้องไปบูชาตามไหม
ใช่บูชาตามเลยครับ <laughs>
อ่าแล้ว
สำหรับผมผมชอบสถานที่ที่ไปเพราะว่า พวกเราแบบไปถ่ายทำกัน รอบนอกกรุงเทพแล้วก็ไปต่างจังหวัดกันเยอะมากซึ่งแบบแต่ละสถานที่อ่ะเหมือนก็เป็นครั้งแรกของพวกเราเนาะที่ได้ไปกันอะไรเงี้ยแล้วก็มี
อืม ใช่ ใช่
location ที่น่าตามรอยแบบเยอะมากๆก็ เฮ้ยแต่ว่ามันยังเป็นแบบว่าความลับอยู่
ยังเป็นความลับอยู่ใช่
ใช่เป็น secret อยู่ก็อยากให้ไปติดตามกันในซีรีส์ครับ
ใช่ครับ
อะไรถามว่าถ้า recommend สถานที่อย่างเงี้ยวัดที่ไปสักวัดอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะอันนี้น่าจะเปิดเผยได้แหละเนาะบ้านป้าติ๋ม
อ่ะมาติมา
วัดบางกระสอบครับผม
ใช่ครับ
จริงๆผมเพิ่งไปมาเมื่อ2วันที่แล้วใช่คือเหมือนแบบปิดกล้องไปแล้วแหละแต่ว่าพอ teaser on ใช่ไหมครับเหมือนแม่ยังไม่เคยไปแล้วแม่แบบอยากไปดู location จริงเลยผมก็เลยพาไปใช่
อืมใช่ครับ
ตอนนี้สามารถเป็นไกด์พาเที่ยววัดได้แล้วด้วย
ได้ได้ได้เฮ้ยอยากพาทัวร์เลย
ใช่ครับ
อยู่ๆเราก็กลายเป็นซีรีส์ธรรมะธรรมโมเหมือนกันเนาะ
<laughs> ธรรมะธรรมโมครับ <laughs> วัดประมาณ
<laughs> อุ๊ย ปีนี้เหมือนแบบผมไปวัดเยอะมากเป็นพิเศษเลย
อืมใช่ครับวัดประมาณ20วัด
20วัดใช่
20 วัดใช่โอเคครับ <laughs> ผมเนยวัดภูครับผมก็จะเป็นเนยวัดภูก็จะเป็นนักเลงคนหนึ่งครับที่วันๆไม่ทำอะไรครับตื่นมาไปตีกับแก๊งอื่นอะไรครับไม่เรียนครับ
<laughs>
จนได้มาเจอ เยทิวานะครับชีวิตของเนยวัดภูก็เปลี่ยนไปครับ
อา
พันอะไรวันละพา
อา
เยาวรพานะครับเยาวรพา
อืมๆ
ใช่ครับใช่
มีหลายชื่อครับมีหลายชื่อ
มีหลายชื่อต้องรอติดตามในซีรีส์นะครับ
แล้วเราล่ะคะยังไง
ผมก็รับบทเป็นทีหรือทิวานะครับก็จะเป็นคนที่แบบ เรียบร้อยแล้วก็แบบเรียนดีอะไรเงี้ยแล้วเขาก็วันหนึ่งเนี่ยต้องมาจับพลัดจับผลูได้เจอกับเนยวัดพุได้เจอไม่พอแต่ยังต้องมาแบบเป็นลูกศิษย์เป็นติวเตอร์ให้กันอีกอะไรเงี้ยแล้วด้วยความที่เขาแบบเป็นคนที่
อืม <laughs> อืม
โห ดื้ออะเพราะเป็นอันธพาลอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ชีวิตของทีเนี่ย
อืม
เปลี่ยนไปแบบ หน้ามือเป็นหลังมือเลยแต่ไม่ใช่ของทีคนเดียวนะของเนยด้วย
ใช่ ของเนยด้วยใช่ครับ ใช่ครับ
สนุกสนานกันนะคะ เป็นซีรีส์แนว romantic comedy นะคะที่จะมาเติมความสุขให้ผู้ชม พร้อมปัก location วัดถึง 20 แห่งเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นความน่ารักของพวกเขานะคะ character เนยกับทิวาเนี่ยเป็นอย่างไรก็ได้บอกไปแล้วเนาะทีนี้นะคะมาพูดถึงค่ะแฟนๆกันบ้าง ซึ่งต้องบอกว่าแฟนๆที่อ่านนิยายเรื่องนี้เนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็บอกเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยได้ใจแฟนๆที่อ่านนิยายเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ แล้วก็ให้มาเผยเนี่ยถึงการทำงานร่วมกันมีความยากง่ายแค่ไหน เดี๋ยวไปฟังจากต้าและก็บอมค่ะ
อ๋อ
อืม
รู้สึกดีใจนะดีใจครับรู้สึกดีใจมากครับ เพราะว่า คือเหมือน <laughs> ช็อตอีกแล้วอ่ะ <laughs> หลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วนะ
โอเคครับคุณ
โอเคครับ เอ่อ
<laughs> รู้สึกดีใจครับ
อืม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 
ใช่รู้สึกว่า เหมือนถ้าเนี่ยเราทำเต็มที่เราทำแบบให้100แบบซีรีส์เรื่องนี้แล้วแบบแฟนคลับแฟนนิยายชอบอะไรเงี้ยผมก็ดีใจครับใช่
อืมผมก็ดีใจไปกับเขาด้วยนะเพราะว่าเหมือนมันเป็น character ที่ค่อนข้างที่จะหายากเหมือนกันเนาะคนที่จะแบบเป็นเด็กม.4 ด้วยแต่ว่าต้องเล่นเป็นแก๊งอันธพาลด้วยอะไรเงี้ยเหมือนพอเปิดตัวว่าเป็นต้าอะไรเงี้ยผมก็เห็น feedback เนาะแบบทุกคนแบบชอบอะไรเงี้ยผมก็แบบไลน์ไปบอกเขาแบบเฮ้ยดีใจด้วยนะที่แบบ
อืม
ทุกคนแบบชื่นชอบอะไรเงี้ยอืม
ใช่
ตอนเจอกันผมยังไม่รู้ว่าจะต้องเล่นซีรีส์เรื่องนี้อะไรเงี้ยครับผมใช่ก็เหมือนเจอแล้วก็ เหมือนค่อยรู้คืนนั้นหรืออะไรเงี้ยครับว่าแบบ
อืมใช่ใช่ใช่
ต้องเล่นด้วยกันนะใช่
ใช่
ก็รู้สึกแบบเอ้า งงๆนิดนึงแต่ก็
<laughs>
โอเคเนาะใช่เหมือนแบบตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้จักกันหรอกแต่
ก็โอเคใช่
เราก็
เราเจอกันครั้งแรกตอนนั้นใช่
รู้สึกว่า ใช่เราเจอกันครั้งแรกพร้อมกับพี่แชมป์ผู้กำกับด้วยเหมือนเรานั่งด้วยกันแล้วก็แบบมานั่งคุยกันอะไรเงี้ยครับว่าแบบใครจะเล่นเป็นอะไรแล้วก็
อืม
เนื้อเรื่องเนี่ยประมาณไหนครับผมแต่ก็ของเรามันเป็นเนื้อเรื่องน่ารักน่ารักกันเนาะ
ใช่ อืมใสๆอะไรเงี้ยครับ
คือแบบฟังแล้วเราก็รู้สึกว่าเราแบบอยากถ่าย
ใช่ใช่ใช่
มันชิลดีเจอกันครั้งแรกก็นิ่งๆเนาะนิ่งๆ
เออใช่ใช่จริง
ไม่ได้คุยกันอะไรเท่าไหร่
ใช่ใช่ ใช่ครับผมจริงๆผมเป็นคนนิ่งๆครับ
อื
อ๋อ
ม
<laughs>
โอ้ เลยเหรอ <laughs>
เราไม่เรามารู้เมื่อไหร่ว่าเขาคือเนยวัตถุอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
แบบ
แรกๆเนี่ยยังไม่รู้แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนพอรู้แล้วว่าเราจะได้เล่นด้วยกันใช่ไหมครับเราก็ พี่แชมป์เนี่ยเขาก็เหมือนจัดทริปขึ้นมาเขาก็แบบชวนน้องๆคนนู้นคนนี้มาอะไรเงี้ยครับไปกันหลายคนแล้วเหมือน
อืม ใช่
ผมก็ว่างต้าก็ว่างก็เลยได้ไปด้วยกันแล้วก็
ใช่ สนิทกัน
เหมือนแบบ เปิดเผยตัวตนที่แท้จริง <chuckles> ในทริปนั้นอะไรเงี้ย
เออจริงจริงใช่ใช่ ใช่ครับ
ก็รู้สึก
ละลายพฤติกรรมอืม
ใช่ๆตลกดี
ตลกดีครับใช่ครับ
แล้วก็เห็นเป็นตัวละครไปเลยเรียบร้อยเลยไหมเลยรู้สึกว่าอะไรกันแบบ
<chuckles> คือตอนแรกเนี่ยเห็นเขาผมเห็นเขาเหมือนดูเรียบร้อยอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขามาออกไลน์ตอนในทริปครับผม
ตอนในทริปตอนในทริปใช่ใช่ใช่
ออกไลน์ออกไลน์
ใช่ครับมันคือการละลายพฤติกรรมครับ
เป็นรุ่นพี่เป็นรุ่น
อ๋อ
เออเป็นรุ่นพี่
พี่
ครับผม
เออ
<laughs> ครับ
เอาเป็นยังไงบ้างช่วยกันในเรื่องการแสดงอะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆผมไม่ต้องช่วยอะไรพี่บอมเยอะอะเพราะว่าพี่บอมเขาเก่งอยู่แล้ว
โอ้
พี่บอมเขา
ขอบคุณครับ
<laughs> แสดงดีอยู่แล้วครับก็เผลอๆแสดงดีกว่าผมอีกก็
<laughs>
เลยไม่ต้องสอนอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับใช่ <laughs> เหมือนเราสนิทกันมากขึ้นตอนแบบเราไปถ่ายอะไรเงี้ยก็เจอกันบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยก็
โอ้ขอบคุณครับ
เหมือนยิ่งเล่นยิ่งแบบยิ่ง ยิ่งชิวอ่ะใช่ใช่ใช่ครับเหมือนแบบชิลดีครับใช่
อืม อืม
เรียกได้ว่านะคะเป็นเรื่องราวนะความน่ารักของทั้งคู่ด้วยนะคะเคมีเข้ากันจริงๆเลยนะคะสำหรับน้องเนยและก็พี่ทิวานะคะยังอยู่กันต่อกับสองหนุ่มค่ะให้พูดถึงสักนิดหนึ่งเคมีนี้เนี่ยลงตัวถึงไหนอย่างไรนะคะและที่สำคัญให้ฝากซีรีส์พี่จะตีนะเนยด้วยหน่อย on air วันไหนรับชมได้ผ่านทางไหนบ้างค่ะ
อะไรนะครับ
เคมีที่เข้ากัน
อ่า
ผมว่าแบบ
คิดว่าตรงไหน
เราเป็นคนที่ชิลมากกันทั้งคู่อะไรเงี้ยแบบไม่คิดมากอ่ะ
อืม ใช่ใช่
แบบเวลาเรามาเจอกันเราไม่เคยมีเรื่องอะไรที่แบบไม่ดีที่แบบ
อืม
ต้องมานั่งคุยถึงกันอะไรเงี้ยเพราะว่า
ใช่ใช่
เรามีแต่แบบเรื่องการทำงานแล้วก็แบบชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันแค่นี้เองครับแบบ
อืม
มันมีแต่เรื่องชิลๆที่แบบ
ใช่
สบายใจเนาะถ้าแบบอยู่ด้วย
ใช่ครับ
เพราะตอนแรกคนเห็นอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นสองคนเนี่ยต้องต่างกันมากแน่ๆอะไรอย่าง
กันอะไรเงี้ย อืม
หมายถึง character เหรอครับ
character แบบวิถีชีวิตอาจจะดูต่างกันหรือเปล่าแต่จริงๆคือเหมือนกันเลยใช่ไหม
อืม ต่างครับก็มีความต่าง
อืมก็ต่างต่างต่างอยู่ครับ
ใช่ แต่ก็แบบ ก็จอยกันได้เนาะมันก็
อืมใช่ก็เวลาแบบ
ผมว่าก็เหมือนทุกคนแหละอาจจะแบบมี
อืมใช่
ในกลุ่มเพื่อนก็อาจจะมีคนบางคนที่แบบต่างกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมารวมกันก็
ก็เข้ากันได้อืมใช่หวังว่าทุกคนจะชอบครับเพราะว่าเราเต็มที่มากเราถ่ายกันเกือบปีอะไรเงี้ยครับ
เข้ากันได้ใช่ อืม อืม
ก็หวังว่าแบบ ทุกคนจะชื่นชอบผลงานของเราอะไรเงี้ย
ใช่
หวังว่ากระแสออกมาก็ ให้ <laughs> ช็อตอีกแล้วอ่ะเฮ้ยวันนี้เป็นไรอ่ะ <laughs> ก็หวังว่ากระแสออกมาจะดีครับใช่
ใช่ก็ผมก็หวังว่าทุกๆคนจะแบบชื่นชอบซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ คือพวกเราถ่ายทำกันมาผมคิดว่าพวกเราภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็
อืม ใช่
หวังว่าทุกๆคนน่ะจะแบบได้รับความสุขได้รับเสียงหัวเราะไปกับซีรีส์เรื่องนี้ครับ
ใช่ครับ
อื
อ่าใช่ใช่ครับก็มีคือเรื่องนี้เหมือนมีหลายอย่างครับไม่ได้มีแค่แบบ
ม
โรแมนติกก็มีแบบเรื่องครอบครัวเรื่องเพื่อนเรื่องอะไรอย่างนี้หลายๆอย่างเลยครับใช่เหมือนสอนอะไรหลายๆอย่างด้วย
อืม อืม ครับผม <laughs> ครับผมก็ฝากติดตามซีรีส์พี่จะตีนะเนยด้วยนะครับทุกวันศุกร์ 5 ทุ่มตรง
<laughs> วันศุกร์ 5 ทุ่มตรง ที่
ช่อง3 กด 33 รีรันทาง
3 กด 33
AIS Play ครับผม
S Play ครับ ใช่ครับฝากด้วยครับ อ่า
ครับผมนี่นะครับคือต้า
โอเค
อธิวัตน์นะครับและผมบอกสั้นๆเลยว่าเขาเป็นเนยวัดภูที่สมบูรณ์แบบมากครับ
โอ้โห โอเคครับนี่นะครับคือคุณบอมธนวัฒน์นะครับผม พูดได้แค่คำเดียวเลยครับว่า เป็นยายทีที่สมบูรณ์แบบมากครับ
<laughs> คิดไม่ออกแล้ว
แฟนๆนะคะสามารถติดตามรับชมความสนุกนะคะแล้วก็เติมความสุขไปกับพี่จะตีนะเนยได้ทุกวันศุกร์เวลา 5 ทุ่มนะคะดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus นะคะแล้วก็ทาง AIS Play อีกด้วยค่ะเวลา 5 ทุ่มครึ่งคุณผู้ชมค่ะพี่จะตีนะเนยนะคะผลงานกับหนุ่มต้าและบอมอีกหนึ่งเคมีที่ลงตัวนะคะซีรีส์ที่จะทำให้คุณผ่อนคลายไปด้วยนะคะสำหรับแนวโรแมนติกคอมเมดี้พี่จะตีนะเนยติดตามกันได้ค่ะ
MAYA ON TOUR